สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันที่ 19 ตุลาคมนะคะ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงต่อในสัปดาห์นี้นะคะ มาลดลงที่ 1.42% ลดลง 23.8 US ดอลลาร์ต่อออนซ์มาปิดที่ 1,652.8 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ทั้งนี้ยังคงได้รับปัจจัยลบในหลาย ๆ ทางนะคะ นำโดยการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก อันได้แก่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ของโลกค่ะ หลังจากจีนมาเปิดเผยว่าการขยายตัวของ GDP ของจีนเนี่ยชะลอตัวลงในไตรมาส 3 ซึ่งเป็นอัตราที่เชื่องช้าที่สุดในรอบ 2 ปีค่ะ รวมไปถึง ทางเยอรมนีค่ะ ดัชนีความเชื่อมั่นของ นักลงทุนเยอรมนีร่วงลงเกินคาดในเดือนตุลาคม สู่ต่ำสุดในรอบ 3 ปีทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นราคาทองคำยังถูกกดดันหลังจากที่มูดี้ออกมาเตือนว่าอาจจะปรับลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือของฝรั่งเศสภายใน 3 เดือนข้างหน้าค่ะ ซึ่งราคาทองคำตอนนี้กลับถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง เช่นเดียวกับการลงทุนในหุ้นนะคะ เมื่อปัญหาหนี้ยุโรปกลับมาสร้างความกังวลอีกครั้งค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ จะเห็นว่าออกมาค่อนข้างดีค่ะ โดยข้อมูลเงินไหลเข้าสุทธิของ สหรัฐนะคะ มีเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าทีเดียวค่ะ จากเดือนก่อนนะคะ มาอยู่ที่ 57.9 พันล้านค่ะ ในขณะที่ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนตุลาคม มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ 18 จุด ซึ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 1 ปีค่ะ ซึ่งส่งผลดีว่าการขายยอดของบ้านของสหรัฐอเมริกาจะดีขึ้นนะคะ สำหรับเราลองมาดูกราฟทางเทคนิคนะคะ เราจะพบว่าราคาในวันนี้ในระยะสั้นเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงค่ะ เนื่องมาจากถ้าเราลองมองดูในกราฟราย 1 ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าราคาเปิดเนี่ยเปิดกระโดดขึ้นไปมาอยู่ที่ 1,662 ซึ่งเป็นการเปิดที่ไม่ค่อยสตรองเท่าไหร่นัก ดังนั้นแนวโน้มว่าราคาอาจปรับตัวลดลงนะคะ โดยเราตั้งไว้ที่แนวรับแรกที่ 1,650 ค่ะ แล้วถัดไปที่ 1,625 หากมาดูในราย 4 ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่สามารถผ่านแนวต้าน moving average ที่ 75 และ 200 ไปได้ เราก็เห็นว่าราคาควรจะยังคงเคลื่อนไหวในแนวลบนะคะ เราให้แนวรับในวันนี้อยู่ที่ 1,625 ค่ะ และถัดไปที่ 1,600 แนวต้านที่ 1,686 และถัดไปที่ 1,705 ค่ะ สำหรับวันนี้จบการรายงานการวิเคราะห์ราคาทองคำแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ